ท่านเป็นรองนายกท่านให้สัมภาษณ์เราก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องผมอะเนี่ยท่านก็ออกมาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องฐานทัพมันก็มีข่าวลือมาเขาก็ต้องถามท่านล่ะก็ท่านเป็นรองนายกรักษาการนายกและฝ่ายความมั่นคงด้วยแล้วเขาจะไม่ถามได้ยังไงก็เนี่ยเราดูวันนี้เราไม่มีความสบายใจไม่มีความภูมิใจเขมรขู่เอาขู่เอาท่านก็บอกว่าเออขอให้เราอดทนนะอดอดทนเถอะเออเราก็ต้องอดทนเขาไว้ผมก็อยู่ว่าแล้วทำไมเราต้องให้เขามาขู่ขู่ขู่แล้วทำไมเราจะต้องอดทนบ้างวะเราไม่อดทนบ้างไม่ได้แล้วภูมิธรรมแล้วทำไมเราก็ผมก็ไม่เข้าใจนะคนเขาก็ห่วงนะครับเขาก็ห่วงกันว่าไอ้ภาษีทรัมป์เนี่ย มันจะแย่อาจารย์อัดเขาพูดไว้เลยว่าระวังจะเจอถึงห้าเด้ง ทะลุ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยม้วนเสือแน่เนี่ยคนไทยเขาก็ไม่สบายใจกันนะครับเขาก็ไม่สบายใจว่ามีถึงห้าเด้งนะครับมีถึงห้าเด้งเลยด้วยความเป็นห่วงนะครับท่านอย่าไปโกรธโน่นโกรธนี่เลยส่วนฐานทัพเนี่ยมันมีไม่มีก็ท่านก็แหมไม่ใช่ว่ามาปั๊บเป็นรองนายกก็ใส่อารมณ์ก็ดูแล้วกันนะครับภาษีเนี่ยมันจะโดนอย่างนี้เลยนะครับ เขาโดนกันไปคนหนึ่งเนี่ยก็ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแต่เราเนี่ยยืนพื้นเลยนะครับยืนพื้นอยู่ที่สามสิบห้าเนี่ยเราโอ้โหอาการน่าเป็นห่วงมากคนอื่นเขาเหลือนิดเดียวเวียดนามเหลือยี่สิบอินโดก็ลดลงไปจีนก็ลดลงไปฟิลิปปินส์ก็ลดลงไปน้อยกว่าเราทั้งนั้นแล้วเราจะอยู่ยังไงนะครับ โอ้โห แล้วไอเนี่ยบวกเข้าไปจากภาษีปกติด้วยนะครับเนี่ยเราจะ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 อยู่กันยังไงล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ถ้าโดนจริงเนี่ยนะครับห้าเด้งเนี่ย น็อกแน่ น็อกแน่ แทนที่จะมาร่วมกันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับใครสนิทกับทรัมป์ก็มามีได้ทุนพลังงานเขาสนิทกับทรัมป์นี่ครับเห็นถ่ายรูปมาจับมือกันเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเขาบอกว่ามองไทยรอดยากนะครับภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราเนี่ยรักษาให้อยู่ก็ดีแล้วนะครับก็ดีแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้ที่หวังว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้กับเวียดนามเนี่ย ความหวังแบบหิ่งห้อยอะครับ เป็นยังไงหิ่งห้อยริบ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 รีริบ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 รีเพลงของคุณสุเทพประยูรพิทักษ์อะครับนี่แหละครับริบริบริบรีเลยนะครับนี่เลยครับ เขาบอกว่าสินค้าไทยบางรายหากต้องโดนภาษีนำเข้าสูงสุดรวมถึง ห้าสิบถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับอาจจะต้องนำเข้าจากสหรัฐเองเลยบอกไปไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เป็นเป็นอย่างนี้นะครับส่วนกัมพูชาก็นี่แหละครับเขาหาเรื่องเราตลอดเวลานายภูมิธรรมก็บอกอดทนอดทนผมก็อดทนแหละคนไทยก็อดทนทั้งที่โมโหก็อดทนนะเขาจะด่าเรายังไงเขาจะยังไงเขาจะด่าเราข้ามมาด่าเราก็ต้องอดทนอดทนไปถึงเมื่อไหร่ถึง เราตายหาไปแล้วยังฮะถึงจะไม่ต้องอดทนนะหรือต้องคอยให้นายภูมิธรรมตายไปก่อนเราถึงจะไม่ต้องอดทน